สวัสดีครับ วันนี้ไปส่งลูก สวัสดีค่ะ เรียนพิเศษครับ ออมสิน ครับ อิงอุ่นครับ อุ่น สวัสดีค่ะ ใส่แว่นหยังลูกใส่แว่นอะไร แว่นกรองแสง ครูเอ๋เอา อ่าดีแม็กซิ่ง ไปทำงานครับ ส่วนผมก็ไปส่ง ลูกสาวไปเรียนพิเศษ ไป ไปเลย เอารถเก๋งไปครับ ตามเครื่องยังไง ฮัลโหล นี่พ่อไปรับ กี่โมง
บ่ายสองครึ่งค่ะ
บ่ายสองครึ่ง เอาเองอ่ะ ทำเหมือนกัน ใส่แว่นไข่อ่ะ เองใส่แว่นไข่ อืม อันนี้นอนประคนชัยเลยใช่ไหม
Yes.
เรียนชั้นไหนลูก
หืม
เรียนชั้นไหน
เรียนชั้นป
หืม
ห้า
ปห้า น้องเองเรียนปห้าส่วนน้องออมเรียนมสามใช่ไหมลูก
ค่ะ
มสามมสี่เรียนที่ไหนลูก
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้
ยังไม่รู้ป่ะ แล้วโรงเรียนหนูมีถึงมอะไรอ่ะ
มสามค่ะ
อ๋อถึงแค่มสามเอง
ใช่
มีถึงแค่มสามครับโรงเรียน กัลยาประสิทธิ์ ลูกผมสามคนเรียนประโคนชัยหมดเลยนะ คือ อาศัย ไปง่ายครับไปรถตู้ด้วยกันหมดเลย ปิดเทอมก็ไม่ได้หยุดนะลูกๆนี้เรียนตลอดครับ แม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดโอ้โห แม่นี่พาเรียนขนาดเลยเนาะ ชอบเรียนไหม ฮะ
ชอบ
ชอบโอ้ดีแล้ว
หนุกดี
ดีแล้วมีโอกาสได้เรียนทำไมพ่อไม่ ไม่ได้เรียนขนาดนี้หรอก ตั้งใจเรียน เออจะได้ เก่งๆ จะได้พ่อแม่แก่ไปจะได้พึ่งพาอาศัยลูกดีกันลูก เรียนเก่งได้งานทำดีๆ ต่อไปโตไปลูกก็จะดูแลพ่อแม่ นะ พ่อแม่ก็แก่ ต้องให้ลูกดูแล ตอนนี้ลูกขอตังค์พ่อแม่ พอตอนพ่อแม่แก่ไปพ่อแม่ก็ขอตังค์ลูกที่หนึ่ง <laughs> นี่ครับ ระยะทางก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลครับ ไปประโคนชัย จวดดีมากเลยแคมรี่ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ไป ลง ปึ๊บ นี่ผมมาถึง อ่า ที่พักครับ ตอนนี้เช่าให้ลูกอยู่ ลูกเปิดประตูฝั่งนู้นด้วย เอาของลงก่อนครับ เอ้า ทำไมออกฝั่งนู้นนะ เอ้า นี่ล็อกอีก ไปกดล็อกให้พ่อ กดปลดล็อกให้พ่อหน่อย กุญแจได้มาไม่รู้กุญแจบ้านนะ เฮ้ยเนี่ยรถตาต้าอยู่ไหน ไป ยกน้ำ นี่ลายกน้ำเร็ว นี่ โอ้ย อะไรนี่
เครื่องออกกำลังกาย
ไหวปะไหวปะ เออ <laughs> ไป โอ้ย ลูกสาว โตจะเท่าพ่อแล้วลูกสาวอะ เอามาหมดเลย ทั้งจักรยานทั้งมอไซค์ครับดู นี่คันนี้เนี่ยที่โดนขโมยอ่ะ นี่ครับ โดนขโมยครับ ล่าสุดไอ้โจรที่ขโมยก็ คนแถวนี้เขารู้จักดีครับ เขาบอกว่าอุ๊ยเขาดีใจมากเลย ที่เอามันเข้าคุกได้ เพราะว่ามันโคตรมึนครับ โจรคนนี้มันโคตรมึนเลยอะ แบบว่า มึนแล้วก็โรคจิตด้วย ชอบไปขอข้าวแถวแถวตลาดแถวแถวเซเว่นกินนะครับ มึนมาก ตำรวจจับไปก็ปล่อยมา จับไปก็ปล่อยมา เคสนี้มาเจอจักรยานผมก็ติดคุกเลย <laughs> ดูห้อง โอ้ เฮ้ย มีเค้กคิดถึงกินด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ว้าว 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 ไว้นานไม่ได้มันจะเสียนะเนี่ย
อืม
แกะ แกะให้พ่อหน่อย
เราขอรสชาเขียว
อืม
ขอสีม่วง
อันนี้ดู เครื่องปริ้น
ใช่แล้วค่ะ
ครูอีเขาทำงานครับ โอ้ พวกเอาอันนี้ดีกว่า นี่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 อันนี้อะไร
ไม่รู้
อืม เค้กคิดถึงครับ มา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 
งั้นรอส้มก็ได้
อืม
นี่ฉันเอาสีเขียวเอ้า
อืม
แต่ว่า
อืม
อืม
มันม่วง มันม่วง อร่อย นิ่ม
ลองกินมันให้ลองสิ
ไป
คุณ
เดี๋ยวไปส่งไปโรงเรียนครับ อันนี้ไปเอาของมาเก็บ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย